สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมดอกปทุมมากันนะคะ ราชินีของดอกไม้ในหน้าฝน อันนี้เราเปลี่ยนกระถางไปนะคะ จริงๆใส่ดินไว้เยอะกว่านี้ นี่เขายุบลงไป เราซื้อมาปีที่แล้วนะคะ ต้นพันธุ์เป็นกระถางเล็กๆเนี่ยค่ะ หนึ่งดอก หนึ่งต้น อืม กระถางละห้าสิบบาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็ เขาก็ยุบหัวลงไปตอนหน้าแล้ง พอหน้าฝน เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ พอเราเห็นต้นเขาเริ่มแตกขึ้นมาใหม่ เราก็เปลี่ยนกระถางนะคะ จากหนึ่งต้นในปีที่แล้ว ปีนี้แตกออกมาเป็นสี่ต้นนะคะเนี่ย สี่ต้น แล้วก็สี่ดอกด้วยค่ะ ความสมบูรณ์แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้กระถางที่สอง ปีที่แล้วซื้อมาทั้งหมดสองกระถางด้วยกัน อันนี้ก็แตกขึ้นมาเนี่ย เป็นต้นที่ห้านะคะ ดอกนี้เหี่ยวไปละ ดอกแรกเลยที่ออกมา ก็เด็ดทิ้งไปแล้วนะคะ เนี่ย ดอกยังอยู่ตรงนี้ เขาบานนานมากเลยนะคะ เป็นเดือนสองเดือนนู้นแหละค่ะ นี่ค่ะ ดอกต่อไปกำลังแทงช่อดอกออกมาเรื่อยๆ ทุกต้นที่เขาแทงออกมานะคะ ก็จะมีดอก ตอนหน้าแล้งอะนะคะ ก็เอาตัวนี้ค่ะ รวยไม่เลิกปลูกไว้ เพื่อที่ กระถางเขาว่างอะค่ะ ก็จะได้รดนงรดน้ำดูแลกันไป พอถึงหน้าฝนเขาก็แทงลำต้นขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ ออกมาทั้งหมดตอนนี้นะคะ สี่ดอกด้วยกัน สี่ลำต้น ดอกสีขาว ตอนนี้ก็คือเริ่มเหี่ยวแล้ว นี่นะคะ ดอกเขาบานทนมาก นี่ค่ะ แล้วก็ ด้วยความที่ช่อดอกเขาแข็งนะคะ เขาก็เลยแบบ ไม่ค่อยที่จะ ช้ำเวลาเขาโดนฝนแรงๆนะคะ นี่ค่ะ ก็กำลังแตกลำต้นขึ้นมาอีกเพียบเลย ก็เดี๋ยวว่าจะขยายอีก ต้นสีขาวเนี่ยนะคะ ซื้อมาแพง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีหนึ่ง อืม ตอนนั้นมีประมาณทักสามต้นได้มั้งคะ อันนี้นะคะ ที่ซื้อมาแพงกว่าสีม่วงอีก อันนี้ก็เดี๋ยวจะขยายต่อไปนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปกับดอกปทุมมานะคะ สวัสดีค่ะ